สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ POSHTOOL THAILAND นะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งลิฟต์นะครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคานล่างนะครับ ตัวนี้เป็นคานล่าง ห้า ตันนะครับ มันก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นไฟสองเฟสนะครับ นี่ให้ลูกค้านะครับ test การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็แขนเทาอกเทานะครับ แขนแข็งแรงนะครับ หนานะครับ ตัวนี้ห้าตันนี่ครับ ให้ลูกค้านะครับ test เองเลยนะครับ อันนี้เราก็ตั้งระบบล็อกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เอาลูกพี่นั่งนั่งล็อกนะครับพี่ ค่อยๆกดนะพี่ ค่อยๆไล่ลงครับ มันก็จะมีเทคนิคการไล่น้ำมันนะครับนี่ประมาณนี้ครับ ถ้านั่งล็อกเสร็จก็อยู่ระยะนี้ครับ ระยะที่เราทำงานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆขึ้นได้อีกนะครับ ล็อก ยันล็อกสุดท้ายเลยนะครับ แต่จริงๆก็ ไม่ควรขึ้นสุดนะครับ เป็นเนี่ยครับ แขนจะอยู่ระยะนี้นะครับ ระยะแขนนะครับ จะอยู่ ไม่ให้มันชิดซ้ายหรือชิดขวานะครับ ให้มันอยู่กลางๆที่สุดนะครับ เวลายกรถนะครับ ให้มันตรงคัสซีที่สุดนะครับ จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็นั่งล็อกทุกครั้งนะครับ เวลาทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวจะให้พี่เขาลงให้ดูนะครับ